สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมแนวทางจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าด้วยเนาะจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันจ้าทุกคนทุกท่านจ้าที่มาติดตามรับชมแนวทางเลยกะมาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้า สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทาง หวยรัฐบาลไทยจากงวดประจำของวันที่ 16 เดือน 2จ้าเดือนกุมภาพันธ์นะจ้า2567จ้า มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้าก่อนสิไปรับชมรัฐบาลไทยของวันที่ 16งวดนี้วันที่ 16 เดือน 2นะจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งพ้นย้อนหลังกันก่อนจ้าให้เข้าตัวใดแบบใดสิได้เข้าใจกันเนาะจ้าสำหรับแนวทางของเฮาจ้าวันที่ 1 เดือน 2รัฐบาลไทย สำหรับเลขเด่นวิ่งรูดแอดจอยให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่ 0 และ 4 วิ่งรูดจ้าสำหรับผลจะบนคือ 063จ้าโอ้โห63สุดเด่นของเฮาอันนี้มี 4664เนาะจ้ามา 6336สำหรับเด่น0วิ่งรูด0ของเฮาบนนี่คือมาลักลอยเนาะจ้าใส่วิ่งเนาะใส่วิ่งใส่รูดถ้านำไปวิ่งไปรูดได้ บนด้วยเนาะจ้า06นี่ก็คือ มาตรงๆก็อยู่หลักร้อยหลักสิบเนาะจ้า สำหรับ2ตัวล่างจ้า09 09เข้าเด่น0วิ่งรูด0ไปเนาะจ้าโอ้โหจับให้ พลาดไปนิดเดียวนะจ้า02 03 04 05 06อันนี้ก็06ถ้าผู้ใดนำไปเป็นแนวทางกับผัวนี่ถือว่าได้ตรงๆเด้อจ้า06เข้าเด่น0วิ่งรูด0ไปจ้าสำหรับ2ตัวล่างรัฐบาลไทยเนาะจ้า09ก็อยู่สุด3ตัวเนาะจ้าสำหรับ09สูตร3ตัวของเฮา สูตร3ตัวของเฮาก็ถือว่าเสียดเสียดอยู่เนาะจ้าอันนี้504มา063เนาะจ้า โอเคจ้าสำหรับผลแนวทางรัฐบาลไทยของวันที่1เดือน2เราจะตามนี้เลยเราจะแนวทางของเฮามาเลขเด่นวิ่งรูดเด่น0วิ่งรูด0จ้าสายวิ่งสายรูดฐานนำไปวิ่งไปรูดยินดีด้วยเนาะจ้าบนล่างจ้า มื้อนี้ฝากตามต่อละกันจ้ากับรัฐบาลไทยวันที่16เดือนกุมภาพันธ์เดือน2เราจะแนวทางของเฮาสิ มาตามสูตรหรือบ่มื้อนี้ก็รอลุ้นอีกที่หนึ่งเนาะจ้าแอดจอยให้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบข่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้จ้าแนวทางตัวเลขทุกตัวมีเข้ามีหลุดจ้าผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ไว้ด้วยละกันเนาะจ้า สำหรับ รัฐบาลไทย วันที่16มื้อนี้ให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่0กับ6วิ่งรูดจ้า 0กับ6วิ่งรูด ใส่วิ่งใส่รูดเราจะมักตัวใดชอบตัวใดกะลองเปรียบเทียบเบิ่งได้เนาะจะเด่น2ตัวจะ06จับคู่มี02 03 04 05 06เด่น6วิ่งรูด6จับคู่6 7 6 8 6 9 6 0 6 1สำหรับ0660นี่คือซ้ำกันเนาะจ้ะโอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆจ้ะเดี๋ยวแอดจอยเปลี่ยนเนาะจ้ะสำหรับ0660เนาะ ตามต่อละกันเนาะจ้ะสำหรับ เด่น0นี่0 0660แอดจอยเขียนซ้ำเนาะเขียนซ้ำเนาะขอเปลี่ยนเป็น01ละกันจ้า สำหรับ เด่น0วิ่งรูด0จ้ะ02 03 04 05 01สำหรับตัวกันจ้า ตัวกันจับให้อยู่ที่24 25 26นี่คือสุดกันจ้าสำหรับ3ตัวจ้ะ3ตัวก็ถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามไม่ถ้าบ่มักบ่ชอบก็ปล่อยผ่านเนาะจ้ะก็ จับให้เป็นแนวทางรุ่นๆกันไปเนาะจ้ะ204 368 960 269 269นี่คือสูตร3ตัวบนจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนจ้าเผื่อมีตัวมักตัวชอบคือกันเนาะจ้า3ตัวแอดจอยขอเน้นอยู่ที่269 204กันจ้าขอเน้นอยู่ที่25 61 60 03 02จ้า สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยมื้อนี้ตามนี้เลยจ้าแนวทางของเฮาสีมาตามสูตรหรือบ่มื้อนี้มารอลุ้นอีกทีหนึ่งเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบค่อยตามจ้าถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้ารัฐบาลไทยแอดจอยลงให้2สูตรจ้านี่คือสูตรแรกก็คือจับให้2ตัวบนล่างก็มีสูตร3ตัวด้วยเนาะจ้าส่วนสูตรที่2แอดจอยลงให้วันที่16วันแนวทางออกเนาะจ้าวันแนวทางรัฐบาลไทยจ้าแอดจอยจับให้เด่นละ3คู่จ้า6คู่เด่นนั่นเองเนาะจ้ามักสูตรใดก็ตามสูตรนั่นเนาะจะเลือกตัวที่ชอบแล้วก็ไปกับทุกครั้งจ้าถ้าบ่มักบ่ชอบก็คือปล่อยผ่านได้เนาะจ้ามื้อนี้ก็ขอให้มาตัวเน้นขอให้มาตัวจอขอให้ปังๆละกันจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้าหรือว่าพี่น้อง FC มีคำถามใดก็สามารถคอมเมนต์ ใต้คลิปได้เลยเนาะจ้ะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า